มาดูเพลงนี้ครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ B flat พอท่อนโซโล่ก็สายห้าช่องที่แปด สิบ ลงมาสายสี่ช่องที่แปด จากนั้นมาช่องที่สิบของสายสี่แล้วเราดันลง คลายลงมา สิบ แปดขึ้นมาสายห้าช่องสิบ อ่าแล้วลงมาสายสี่ช่องที่สิบ เนี่ยพอดันลงไป แปด สายห้าช่องสิบแล้วลงมาสายสี่ช่องสิบ อีกรอบหนึ่ง จากนั้นจะจับเราจะดีดเป็นสายคู่เราทาบสายสี่ ตั้งแต่สายสี่มาครับช่องที่แปด เราเน้นสายสี่กับสายสาม hammer on มาช่องที่สิบของสายสี่ ประมาณนี้ แล้วขึ้นมาสายห้าช่องที่แปด hammer on มาสิบ แล้วถอยมาช่องที่แปดสองครั้ง พอตรงช่วงสายสี่สายสามตรงนี้ ช่องที่แปด hammer on มาสิบครับ แล้วก็ถอยมาเดี๋ยวมาดีดสายสี่สายสามช่องที่แปดด้วยสาย โดนสายสายสามด้วยกันนะ พอขึ้นมาสายห้านี่ก็เน้นเป็นเสียงเดียว hammer on มาสิบแล้วก็ถอยมาช่องที่แปดสองครั้ง อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้อย่าลืมนะครับตัวนี้เป็นเสน่ห์มันจะเป็นเน้นสองเสียง